ถึงกับต้องร้องโอ้โห ก้อย ศิรินุชดารารุ่นใหญ่ อัพหน้าใหม่สวยใส เด็กลงไปเป็น10 ปี ต้องบอกว่าอย่าหยุดสวยกันเลยครับ ฮือฮามากครับกับดารารุ่นใหญ่มากฝีมือ อย่างก้อย ศิรินุช เพ็ญอุไร ไปย่องอัพสวยแก้ปัญหาชั้นตาหลบใน พร้อมกับผ่าตัดยกคิ้วและถุงใต้ตา สัลยกรรมครั้งนี้ครับถูกอกถูกใจกับเจ้าตัวอย่างมาก กับความสวยใส ลดอายุลงไปได้เยอะ เรียกว่าออกมาหน้าเด็กลงไป10 ปีเลยทีเดียวครับงานนี้แถมล่าสุดนะครับนักแสดงมากความสามารถยังสวยทวีคูณขึ้นมาอีก โดยเจ้าตัวนะครับโพสต์ภาพมาเพิ่มเติมความสวยที่คลินิกแห่งหนึ่ง ภาพที่ออกมานั้นครับทำคนในวงการบันเทิง รวมทั้งแฟนคลับครับต้องเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิตย์ดี้ ปัทมา ปานทองนักแสดงชื่อดังครับก็เข้ามาชมว่าสวยงามค่ะ บางก็ถึงกับร้องโอ้โหครับอะไรความเด็ก สวยมากเลยค่ะ บางก็สอบถามถึงสถานที่พร้อมบอกว่าจะไปทำบ้าง ทำอะไรบ้าง พาไปหน่อยนะ ซึ่งนักแสดงมากความสามารถอย่างก้อย ศิรินุชนั้นครับก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่าร้อยไหมหน้ากระชับละลายไขมันลดริ้วรอย มาเร็วเดี๋ยวสวยไม่ทันแต่นี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับกับความสวยใส ลดอายุลงไปได้เยอะเลยทีเดียวครับออกมาหน้าเด็กไป10 ปีเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ